ใกล้วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับมีข่าวมาแจ้งนะฮะเผื่อใครที่อยากจะไปมีกิจกรรมซื้อของช้อปปิ้งนะครับก็ไปกันได้นะครับโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
สิงห์บุรีลพบุรี และชัยนาทกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนสองนะครับก็เชิญชวนชาวจังหวัดกาญจนบุรี และนักท่องเที่ยวบริเวณใกล้เคียงนะครับไปร่วมงานเจ้าพระยาป่าสักล่องเมืองกาญช๊อปชิมอาหารปลอดภัยตามโครงการยกระดับกระบวนการผลิตแปรรูปและการตลาดสินค้าอาหารปลอดภัยกลุ่มภาคกลางตอนบนสองนะครับกิจกรรมส่งเสริมการตลาดโดยยกขบวนสินค้ากว่า หกสิบ ร้านค้ามาให้เลือกช็อปกันอย่างจุใจ อย่างเช่นปลาช่อนแดดเดียวกุนเชียงปลาหมูทุบปรุงรสสิงห์บุรีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่น้ำผึ้งบริสุทธิ์จากจังหวัดชัยนาทไข่เค็มดินสอพองปลาส้มจากจังหวัดลพบุรีหรือว่าหน่อไม้หวานน้ำพริกต่างๆมะม่วงและสมุนไพรแช่อิ่มจากจังหวัดอ่างทองครับ
โอ้โห เห็นแล้วหิวเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีผลิตภัณฑ์ชุมชนเด่นๆเนี่ยนะคะ มาจัดจำหน่ายในงานอีกด้วยค่ะ เช่นน้ำมันเหลืองสินค้าขึ้นชื่อของลพบุรีค่ะ เครื่องเซรามิกจากชัยนาทนะคะ แล้วก็กลองหลากหลายชนิดจากจังหวัดอ่างทองค่ะ โดยงานจะจัดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ไปจนกระทั่งถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันกาญจนบุรีนะคะ ขอย้ำนะคะว่าอย่าลืมมาช็อปมาชิมกับสินค้าชุมชนเพื่อช่วยอุดหนุนคนไทยด้วยกันค่ะ
ไปกันได้นะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คืองานจัดไปจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นแหละนะฮะที่โรบินสันกาญจนบุรี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละฮะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวมี กิจกรรม ซี เอส อาร์ ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ให้ชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกับอาจารย์ประมาณครับ
สักครู่ค่ะ